สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่ชาว TikTok ทุกท่านอยู่กับโค้ชดำอีกเช่นเคยครับ โปรแกรฟุตบอลหนึ่งคู่หน้าช่องครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าบาร์เซโลนาทำอะไรไม่ได้จริงๆถ้าไม่ได้จุดโทษลูกนั้นจากเลวันดอฟสกี้ก็ไม่ได้ประตูเมื่อคืนก็ต้องยอมรับครับบาร์เซโลนาเกมในบ้านนี่เป็นอะไรที่ทำประตูน้อยแต่ว่าถ้าไปเกมหลังบ้านเมื่อไหร่ก็ยับเหมือนกันนะอ่ะเกมนี้เมื่อคืนก็ต้องยอมรับกันไปครับในค่ำคืนนี้มีหนึ่งคู่มาฝากอีกเช่นเคยครับในค่ำคืนนี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบเพลย์ออฟนัดสุดท้ายแล้วในค่ำคืนนี้ก็มีหนึ่งคู่น่าสนใจครับบาเยิร์นมิวนิกคืนนี้เจอกับเชลติกครับเกมล่าสุดบาเยิร์นเพิ่งแพ้กับเชลติกไปที่หนึ่งประตูศูนย์เกมนี้คัมแบ็กมาเล่นในบ้านถือว่าบาเยิร์นเองเป็นหนึ่งทีมครับที่ทำประตูในบ้านได้เยอะที่สุดห้าถึง ห้าถึงสิบ เกมหลังเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ประตู เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมบอกเลยว่าบาเยิร์นเกมนี้ครับไปมองที่หน้าบ้านของบาเยิร์นได้เลย และก็ติดกำแพงบนไปด้วยก็ได้สาม เก้าสิบนาทีเต็มคู่นี้บอกเลยว่า สามถึงสี่ ประตูมีแน่นอนแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทั้งคู่เลยเกมรอบเพลย์ออฟนัดสุดท้ายบาเยิร์นอยากเข้ารอบต่อไปคืนนี้บาเยิร์นต้องทำให้ได้ครับอย่าลืมครับเห็นคลิปแนวทางของโค้ชดำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับโค้ชดำหรือว่าใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาได้อยากเห็นบินเขียวๆฉ่ำๆไปตามมันได้ในชมรมครับสำหรับตอนนี้โค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ